สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนักเทรดทุกท่านนะครับผมมาวันนี้เรามา พบกันเช่นเคยนะครับผมกับ สี่สองศูนย์ เทรดเพื่อชีวิตนะฮะ ก็วันนี้ก็มีตัวอย่างการเข้าออเดอร์นะครับผมแล้วก็การอ่านแนวนะครับผมเป็นเน้นเฉพาะวัน OTC เลยมีคนถามผมว่า OTC แนวรับแนวต้านใช้ได้ไหมเทคนิคเดิมไอ้ doji นำทางเนี่ยมันเอาอยู่ไหมเดี๋ยววันนี้ไปรับชมกันครับผมคัดเน้นๆมาแต่ OTC ให้เลยนะ อ่าก่อนรับชมอย่าลืมนะผมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจพูดคุยกันได้นะผมแล้วก็ถ้ามีโฆษณาขึ้นมาก็รบกวนดูโฆษณาให้จบแค่นี้ก็เป็นการสนับสนุนให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปชมออเดอร์แรกกันเลยอะดูซิว่าแนว ผมจะใช้แนวไหนในการอ้างอิงนะผมในไม้แรกของเรานะ อ่าเปิดมากราฟนี้ เจออะไรครับผมผมเจอแนวแล้ว ผมรอสัญญาณสุดท้าย rejection รอ ดูการทุบฮะจึ๊ก ทุบดีๆ ชัดๆโอเคมีสัญญาณ reject ชัดๆนะผม ผมอยากจะบอกว่าผมดู <laughs> แค่สองแท่งเองแนวอะ ผมบอกเลยว่าผมดูแค่นั้นจริงๆนะแล้วก็ แท่งเขียวก่อนหน้ายืนยันแค่นั้นเอง นะแล้วก็มีสัญญาณ reject เนี่ยสัญญาณ reject เห็นไหม ช่วยเราได้เยอะเลย นะเป็นตัวยืนยัน confirm กันเข้าออเดอร์ไม่จำเป็นต้องพึ่งอินดี้ใดๆเลยครับผม นะ เราเล่นแบบกราฟเปล่าๆเลยครับผมเห็นไหมผมอ่านแต่แท่งเทียนเปล่าๆเลย เดี๋ยวเราไปเจาะลึกออเดอร์แรกกันว่าทำไมผมถึงกดลงที่ตรงนี้นะ มันมีเหตุผลของมันนะครับผมผมไม่ได้กดมั่วๆนะ <laughs> ว่าเฮ้ยคุณเดาหรือเปล่าเนี่ยแทงสลับสีหรือเปล่า <laughs> นะครับผม ก็เดี๋ยวมาวิเคราะห์ออเดอร์แรกกันก่อนเลยฮะ อ่าออเดอร์แรก อันดับแรกเลย ถ้าเราดูเทรนใหญ่ก่อนนะเทรนใหญ่ตอนเนี้ยอ่ะในในหนึ่งหน้าจอเราเนี่ยเทรนกำลังเป็นอะไรฮะขาขึ้นไง แล้วทำไมผมกดลงอะครับ ผมชอบสวนไง <laughs> เทรนกำลังเป็นขาขึ้นอยู่นะแต่เรามองนะผมเราอย่าลืมวันนี้มันเป็นเทรนใหญ่ของมันเทรนหลักใช่ไหมแต่เรามีเทรนย่อยอยู่นะผมใครอยากรู้เรื่องเทรนหลักเทรนย่อยก็ นะผมแนะนำมาโรงเรียนเพราะมันมีรายละเอียดเยอะมากเลยครับผมมาแนะนำมาเรียนด้วยกันนะผม ราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทสนใจ add ไลน์ใต้คลิปมาเลยนะผมอ่ะเรามาดูเทรนรองเทรนรองเนี่ย เราตีเส้นจะได้แบบนี้อ่ะ อ่ะนี่ก็เป็นเทรนรองได้เหมือนกันนะเห็นไหมเพราะมันเป็นวิ่งเป็นกรอบราคาขึ้นมาชนแล้วก็กลับตัวลง นะผมเนี่ยเห็นไหมเทรนหลักก็ไปของมันอย่างนี้เทรนรองก็มี เทรนรอง support ของมันอีกเห็นไหม ในเทรนหลักมันจะมีเทรนย่อยอยู่ นะเราก็ดูดิอ่ะ high มันลดต่ำลงแล้ว ผมก็ดูแนวผมแนวที่ผมอ้างอิงผมบอกเลยผมดูแค่นี้จริงๆอ่ะ เนี่ย doji นำทางของผมเนี่ย อ่าไม่ใช่ของผมละของของผมเรียนมาจากโค้ชโดมนะอ่า โดจินำทางเนี่ย ผมดูแค่นี้จริงๆ เป็น doji แล้วก็เลือกทางลง แล้วผมก็ตีแนวในใจว่าเออ แนวน่าจะอยู่ประมาณนี้นะ นี่ผมก็กะเลยแล้วผมเห็นไหมไส้นี้มันมายืนยันแนว อันนี้เราเรียกว่าแท่ง confirm บอกว่าไม่สามารถไปต่อได้ แท่งนี้มีสัญญาณอะไรฮะ การปฏิเสธของราคาผมก็คือมันย่อขึ้นไปแล้วมันโดนทุบลงนะ reject ถ้าใครดูไม่ทันก็ ไปดูได้นะผม ใครสงสัยสัญญาณ rejection คืออะไรนะผม อ่า ไม้แรกผ่านไปนะผม OTC เทคนิคเดิมๆนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไม่ได้ผิดเพี้ยนอะไรเลยนะ ไปดูไม้ต่อไปฮะ โอเค ไม้นี้มาดูแนวชัดๆนะผมชัดๆ รอผมรอราคาอย่างใจเย็นนะ นึกมีสัญญาณ reject เบาๆแล้ว แต่อยากได้ราคาดีๆกว่านี้ฮะ รอลงอีกนิด อ่า โอเคครับผมรอราคาไปแถวปลายไส้นะ อ่า เป็นโซนไส้ อันนี้ก็เป็นโซนเดิมๆฮะ doji พี เอ พี เอ เราไม่ได้ใช้ในการเข้าออเดอร์นะฮะ อ่า เขียวขึ้นกินแดงขึ้นกินเนี่ย เราใช้ผมแต่เราใช้ในการยืนยันแนวครับ ถ้าคุณติดตามผมมาสักระยะหนึ่งก็จะเห็นออเดอร์ลักษณะแบบนี้บ่อยฮะ เนี่ยรูปแบบแบบนี้เจอบ่อยเจอได้ทั้งวันเลยหาง่ายมากๆเลย เป็นแบบโอ้โห หาโคตรง่ายนะผมท่า basic แบบนี้ doji พี เอ เนี่ยลองไปสังเกตดูกันดีๆเถอะ มีนักเรียนผมไปเล่นกันหลายคนก็ ผลตอบรับดีเลยผมแล้วก็ดักตีหัว เนี่ยใครอยากดักตีหัวที่ปลายไส้แบบเท่ๆนะผมว่า <laughs> มันก็ไม่เท่อะไรมากหรอก แต่มันก็แบบเสี่ยงน้อยดีกว่า หาแนวเนี้ย เห็นไหมกราฟมันพุ่งขึ้นมาด้วยแรงซื้ออย่างรุนแรงแล้ว สังเกต แล้วมันก็ก่อนไปมันจะทิ้งทวนนะทิ้งตัวทดสอบครั้งที่หนึ่งทดสอบครั้งที่สองเป็นเขียวกลืนกินฮะเนี่ยเราต้องหาแนวอย่างเงี้ย test หนึ่ง test สองแล้วเรามาดักตีหัวตรงครั้งที่ สามผมมารอราคาปลายไส้ตรงนี้ ถ้าเราดูดีๆประกอบมีอะไรครับผม M pattern ประกอบให้เราด้วยเห็นไหม M จะพับขาที่แนวรับครับผมเห็นไหมเป็นรูปตัว M อะ high สูงขึ้นด้วย บอกว่าเทรนกำลังเป็นขาขึ้นนะตอนนี้กดขึ้นย่อมได้เปรียบนะผม อ่านี่ก็เป็นวัน OTC นะผมเห็นไหมเทคนิคแนวรับแนวต้านใครบอก OTC แนวรับแนวต้านใช้ไม่ได้ผลก็ ผมก็ คิดว่าเขาน่าจะยังไม่เข้าใจแนวมากพอนะฮะ <laughs> เดี๋ยวไปดูออเดอร์ต่อไปกันฮะ อ่า มาดูแนวเดิมเราเลยเมื่อกี้นี่เห็นไหมมันเกิดการอ่อนแรงแล้วมีสัญญาณ reject ไหม reject จึ๊กอ่ามี reject ครับผมจัดไป โอเคครับผม ก็แนวเดิมๆเลยเกิดการอ่อนแรงแล้วนะ doji พี เอ เกิดแท่งแดงนะเห็นไหมแดงมันลงมาตุ้ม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 เลยเนี่ยแนวเนี้ยแนวเนี้ยเอาไม่อยู่เลยเห็นไหมเพราะมันไม่พักไม่มีการพักตัวเลย แต่มันสังเกตดูมันค่อยๆมีแรงซื้อเริ่มสู้ตั้งแต่ตอนไหนฮะเนี่ยแดงแดงอ่านตรงนี้แรงซื้อเริ่มสู้และแนวนี้ นะครับผม และมันลงมาแนวนี้อีกปุ๊บแดงค่อยๆเล็กลงเล็กลงเล็กลงฮะจนเหลือแท่งนิดเดียวเองเห็นไหมฮะ โซนเนี้ยเป็นโซนที่มีแรงขายอยู่มากนะ ได้แรงซื้ออยู่มากเห็นไหมแท่งแดงมันมาเกรงใจแนวเนี้ย ตั้งนานมันไม่ไม่อ่อนแรงเห็นไหมฮะมันพุ่งตุ้มตุ้มตุ้มไม่อ่อนแต่มาอยู่ดีมาอ่อนแรงที่แนวเนี้ยเราก็เลยกดเข้าไปบวกกับมีสัญญาณสุดท้ายในการปฏิเสธราคานะผม rejection นะครับ ก็นี่ไม่ต้องอธิบายอะไรมากเนาะแนวเดิมเลยนะครับผมสวยงามเนาะซ้ำได้ซ้ำได้ใครชอบสไตล์นี้ก็นำไปปรับใช้กันได้นะครับผม โอเคครับมาพบกับออเดอร์นี้อ๋อครับผมมีสัญญาณ reject นะเห็นไหมเห็นสัญญาณ reject เบาๆไหมผมตัดสินใจกดเข้าไปแล้วครับผม เนี่ย คล้ายๆกับไม้แรกเลยถ้าใครสังเกตนะครับผมโซนนี้ นะมีหลายแนวช่วยกันนะครับผมผมว่าแนวต้านนี้มีแรงขายแหละ นะครับผมผมชอบโซนปลายไส้อะนะครับผมก็ไปรอดูออเดอร์นี้อันนี้ก็เป็นแนวย่อยนำแนวย่อยมาฝากนะถ้าเราไปมัวเล่นแต่แนวหลักไปรอแต่แนวหลักเน้นๆนะผมมันก็นานใช่ไหมหลายคนอาจเจอปัญหา ตีแนวรอตั้งนานแล้ว กราฟไม่มาไม่ถึงนาทีใช่ไหมก็เพราะมันติดไอ้แนวพวกนี้ไงดูดูมันจะขึ้นไปนะผมแต่มันติดแนว doji นำทางนี้อยู่ แล้วขึ้นไปเมื่อเจอแนวบนตบอีกเห็นปะขึ้นมาสูงๆแล้ว ยิ่งขึ้นไปสูงผมยิ่งชอบว่าผมไม่เคยกลัวเลย OTC อ่ะยิ่งขึ้นไปสูงมันจะยิ่งโดนทุบมาแรงฮะ ตุบตุบ พวบอื้อหือแจ่มแมวเห็นไหม ยิ่งสูงยิ่งแรงเห็นไหมผมบอกแล้วอย่าขึ้นไปไกล OTC อ่ะ <laughs> เราอธิบายไม้นี้ก่อนนะ อ่ะไม้นี้เนี่ย ผมดูแค่แนวนี้จริงๆผมดูแนวข้างๆเลยสองแท่งเนี้ยมันเป็นโดจิและส่งกราฟลงผมจะย้ำเสมอเลยว่าแนวแบบเนี้ยคือจุดทำกำไรชั้นดีแล้วผมในแนวย่อยนะ หลังจากนั้นเราตีแนวปุ๊บเราจะได้แนวแบบนี้ฮะ สังเกตว่าอะไรฮะมีแรงขายไหมโซนนี้ เนี่ย สิ่งที่กราฟบอกเราว่ามีแรงซื้อแรงขายก็คือไส้พวกนี้ครับเห็นไหมมีไส้มา ก่อนไปมันก็มีเยื่อใยมาแทงก่อนนะเห็นไหมโดนทิ่มก่อนก่อนไปนะขึ้นมาบนนี้มันก็มีแนวเห็นเห็นไหม ที่ผมบอกว่าขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยอ่ะเนี่ยมันมีแนวสองแนวนี้อยู่กราฟมันขึ้นมาโดนอะไรฮะตรงเนี้ยชนแล้วเด้งมีแรงขายมากเลย มากยังไงก็คือดูแท่งแดงฮะยิ่งใหญ่แรงขายยิ่งเยอะเห็นไหมฮะ แดงพวกเนี้ยเห็นปะ ตูมเทมาอย่างเงี้ยตรงนี้ก็แดงใหญ่เห็นไหมตูม เนี่ยแรงขายเยอะมากบนเนี้ยปึ๊บ เนี่ยตีเก็บโซนได้เลยประมาณนี้เลยยิ่งขึ้นมาก็ไม่เคยกลัวครับผม นะและ swing high ดูจากสังเกต swing high อ่ะลืมบอกการดูเทรนนะ swing high มันลดลงครับผมปรับตัวลงปรับตัวลงแล้วก็ปรับตัวลง ทุบลงเห็นไหมทุบลงขึ้นมาก็โดนโซน trend line อีกแล้วเห็นไหม อ่ะ แนวล่างก็ปรับตัวลงนิดนึงนะนิดหน่อยแต่ก็พอมองออกเนาะ นะเป็นเทรนขาลงอยู่นะสั้นๆแบบนี้เนี่ยผมจะเล่นตรงกรอบพอดีเลย มันก็จะเป๊ะแบบนี้ จริงๆก็ดูรายละเอียด ถ้าจะดูให้ง่ายเลยดูแค่นี้พอฮะ จริงๆผมตัดสินใจหน้างานผมก็ใช้แค่นี้แหละ แต่เอามาใส่เพิ่มให้ทีหลังเนี่ย เออ จริงๆหน้างานผมดูแค่ตรงนี้เลย จริงผมตีแนวในใจแค่เนี้ย แล้วก็รอสัญญาณ reject ปุ๊บผมกดเลย แค่นั้นเองไม่ต้องลังเลนะระบบนี้ ระบบผมชิวๆเลยอะ ง่ายที่สุดแล้ว เพราะผมไปเคยไปหาท่ายากแล้ว มันก็ เจ๊งอะ <laughs> ก็กลับมาท่าง่ายแต่ได้ตังค์เหมือนกันนะ เดี๋ยวมาให้หาดูให้อีกสักหนึ่งออเดอร์ครับผม โอเคครับ มาชมออเดอร์นี้ วันนี้ก็เป็นวัน OTC เหมือนกัน สัญญาณ reject ชัดเจนเห็นไหม โอเคแล้วก็นำแนวมาฝากกัน นำเทรนด์นำกราฟมาให้ดูกันนะครับ ก็น่าจะได้อีกสักหนึ่งออเดอร์นะ <laughs> ชอบคลิปแบบยาวๆหรือยังไงฮะ <laughs> ยาวๆหรือสั้นๆได้ใจความดีสักสิบกว่านาทีผมว่ากำลังดีเนาะ หรือชอบยาวๆแบบดูครึ่งชั่วโมงเลยผมก็จะทำให้นะ แต่คอมเมนต์กันไว้นะ ผมไม่รู้ไม่รู้ว่าชอบแบบไหนมากกว่านะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบไหนดีนะ ก็เห็นลงสิบกว่านาทีก็เห็นคนดูก็เยอะดีนะครับผม <laughs> ก็เลยลงต่อไปเรื่อยๆ วันนี้เนาะกำลังกระทัดรัดดีนะ ไม่เยอะเกินไป ดูนานกว่านี้ก็ โฟกัสไม่มีนะครับผม ใช่ไหม ยิ่งอยู่อยู่นานมันเหมือนเมากราฟยิ่งเบื่อใช่ไหม <laughs> เรียนรู้สักวันละสิบนาทียี่สิบนาทีผมว่าก็โอเคแล้วนะ ดูคลิปช่องผมวันละคลิปสองคลิปนะผม <laughs> อย่าลืมดูโฆษณาด้วยนะ <laughs> ขายตลอดนะ ก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ เรื่องนี้เป็นไงฮะ ชัดเจนไหม แนวโคตรชัดเลยนะ อย่างที่ผมบอกเลย คู่โดจิอยู่ไหนฮะ โดจิและก็แดงใหญ่เห็นไหม โซนแดงใหญ่เยอะไหมฮะ อย่างน้อยขอแดงใหญ่ๆก็สองแท่งเน้นๆน่ะ แบบเนี้ย คุณไปหาเลยโซนแดงใหญ่ง่ายๆ เห็นไหม ตูม แล้วขึ้นมาก็ชนแล้วเด้งอีก ขึ้นมาครั้งนี้ก็ชนแล้วก็เด้งทิ่มลงไปอีก คราวนี้ส่งกราฟไปไกลกว่าจุดโลเดิมเลย จนทำโลใหม่เลยเห็นไหมฮะ การส่งกราฟแต่ละครั้งมันรุนแรงไม่เท่ากันนะ สังเกตจากครั้งนี้ก่อน อ่ะ ครั้งนี้มาจึ๊ก เปี้ยง ส่งได้แค่นี้ ปุ๊บ และแนวเนี้ย แข็งแรงหรือไม่แข็งแรง ดูจำนวนที่ส่งกราฟว่าไกลกว่าไหม อ่า ไกลกว่า เพราะโล โลมันลดต่ำลงครับผม เห็นไหม เปี้ยง เปี้ยง โลลดต่ำลงแล้ว เทรนใหญ่ก็เป็นขาลงชัดเจนนะผม เราย้อนซูมออกไปดูนะ แล้วก็มีแนวต้านนี่ไง โซนแดงใหญ่ที่ผมบอก แดงใหญ่ แดงใหญ่โดจินำทาง ไส้เล่นยืนยัน ไส้ยืนยัน แท่งนี้ขึ้นมาก็ยืนยันไม่ผ่านอีก มันต้องปิดใต้แนวด้วยนะ ถ้าแท่งเทียนมาปิดบนแนวแบบนี้ผมก็ไม่เอานะ เนี่ย ถ้าแท่งเขียวมาปิดอย่างเงี้ย ผมก็ไม่เล่น แต่เนี้ย ปิดบนแนว แล้วก็มีสัญญาณสุดท้ายที่เรารอกันคือ rejection นั่นเอง นี่ ใครชอบเอาไปเขียน อาร์ เจ อาร์ เจ นะครับผม น่าจะ reject นะ อาร์ เจ <laughs> เราก็เรียกมันง่ายๆผมไม่ต้องไปศัพท์อังกฤษซับซ้อนนะ ก็เป็นไงฮะ วัน OTC ใช้เทคนิคอะไร ก็มาตอบคำถามให้เคลียร์ใจแล้วว่าแนวรับแนวต้านใช้ได้ผลไหมฮะ OTC <laughs> มันต้องได้ผลอยู่แล้วนะครับผม ไม่งั้นผมไม่อยู่รอดมาได้ถึงทุกวันนี้หรอก ถ้ามันไม่มีจริงไม่ได้ผลนะ แนวรับแนวต้านก็ฝากไว้นะครับผม อ่า ใครชื่นชอบ ใครรอ OTC ภาคสอง คอมเมนต์กันไว้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะ วันนี้เดี๋ยวเราก็ลากันไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ช่วงนี้ก็เดี๋ยวทำคลิปต่อเนื่องให้เรื่อยๆนะครับ อ่า สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับผม ขอบคุณครับ